ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ สวัสดีชาว CKG Chicken Gamer ด้วยนะครับกลับมากับMirror's Edge Chapter 2 นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง Origin ก่อนนะครับนิดนึง คือเกม Mirror's Edge เนี่ยผมได้มาจาก Origin นะครับ ซึ่งพี่ผมซื้อเขาซื้อมาแล้วเขาไม่ค่อยได้เล่น นะครับ ผมก็เลยเฮ้ย ของมาดีกว่านะครับ ซึ่ง Origin กับ Steam เนี่ยจะถามว่าอันไหนมันดีกว่า อันไหนมันถูกกว่านะครับ ถ้าเป็นโปรโมชั่นก็น่าจะเป็นของ Steam นะครับ เพราะว่าของ Origin นี่ผม Origin ผมยังไม่เคยซื้อนะครับ คืออันนี้เขามีอยู่แล้วไงเดี๋ยวผมกะว่าจะลองซื้อสักเกมหนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าช่วงนี้นี่ งานเยอะอะไรก็เยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วิ่งเพลิน <laughs> แล้วกูก็วิ่งเพลินนะครับ โอเคลืม วิ่งอะ Chapter 2นะครับ มาได้ทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้วิ่งหนีปืนกันครับ เป้าเป้าเฮ้ยนี่วิ่งครับ จะกระโดดแล้วครับเฮ้ย ถึงนะโอเคเฮ้ย sniper ไอ้สัสเฮ้ยไอ้เหี้ยจะยิง เฮ้ยยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยยิงอุ้ย เว้ย แม่งแม่นจังวะ แม่งโคตรแม่นน่ะ อย่างแม่นนะครับท่านผู้ชมนะ เราวิ่ง <laughs> ตอนนี้เราวิ่งก่อนแล้ววิ่ง run for you life เฮ้ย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  มาแล้วครับเป้า snipe มาแล้ววิ่งเข้าไปข้างในครับ เสร็จแล้ววิ่งลงมาเฮ้ยกด E หมุนท่อทำไมวะ เปิดประตูอ๋อปิดไอ้นี่เฉยเฮ้ย วิ่งปีนไปครับ ปีนไปเสร็จนะฮะ หันขวาครับกระโดดแบบรัวๆไปอีกทีนะอาจจะกระตุกบ้างนะครับก็ต้องขอประทานโทษนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะครับว่า Steam กับ Origin เนี่ยอันไหนดีกว่านะครับ แต่ว่าพูดถึงแล้วผมว่า Origin น่าจะดีกว่านิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าราคามันจะถูกลงกว่าหน่อย หรือว่ามันเท่ากันวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ไปไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ ทางไหนวะทางนี้มั้ง เอ้ยเดี๋ยวไปไม่ได้หรอก นี่ลองก่อนทางนี้ขึ้นไป ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัสล่วงจิ้มหายแล้ว เฮ้ย ดับลงแล้ว ล่วง คือมาอย่างนี้แล้วก็ทางเนี้ย ทางไหนวะทางไหนวะเอ้ยทางนี้ทางนี้ ไปฮะโดดแล้ว ไต่ขอบไปฮะไต่ขอบ ไม่รู้มันทำได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวถึงวะ เฮ้ยถึงอ้าวเฮียไม่ถึงไอ้สัส ถ่ายไปเลยนะไม่มีเสียงตุบตับไปเลย นะครับทางไหนวะเอาทางนี้โอเค โอเค เฮ้ เกาะไปเลย เกาะไปโจ๊ด เฮ้ หมุนตัวไปหนึ่งทีอะโจ๊ด <laughs> ไม่ต้องทำเสียงหล่อวะนะวิ่งมานี้ครับ กระโดดครับแล้วก็กระโดดรัวๆแล้วก็รูดเฮ้ยนั่นไง ไม่น่ากดชิปเลย ลืมนะครับเมื่อกี้ผมกดชิปหายทันทีเลย นะครับต้องระวังกันด้วยกด S หันหน้ามา วึบ โอเค ไปไหนวะลงไปเรื่อยเลยเหรอ ไม่ให้มันทำอะไรวะนี่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฟื้นลูลงมาสักวันนี้โดด เฮ้ย button activated อะไรวะอ๋ออันนั้นเปิดเนี่ยประตูเปิด เอาละเฮ้ย ถึง อ๋อแม่งเหมือนที่ระบายน้ำเลยมั้ย อะไรอะ follow อะไรไม่รู้แต่มันเราอยู่ใน02นะครับไต่กำแพงนี้ไปฮะ อ่ะ ไม่ต้องพึ่งบันไดด้วยเมื่อกี้แม่งขึ้นได้ไงวะ กดดีไปฮะ เฮ้ ประตูข้างหน้าผมมันต้องเปิดครับแน่นอนนะชัวร์ 100% เนี่ย อ้าว เนี่ย ทำไมเงียบวะ โว้กูคิดว่าเกมค้าง แม่งมึง นี่รองเท้าเนี่ยเท่มากเลยหรือเปล่า เฮ้ยสเต็ปนะสเต็ป หนูแม่งหายตัวได้แต่ไม่เคยเห็นมาก่อน นะช่วงนี้ก็ น่าจะสอบกันเสร็จแล้วนะครับหรือว่ายังวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งผมเนี่ยปิดวันที่14นะครับบางคนก็เอ้ยทำไมมันนานจังวะเนื่องจากว่าจำปีก่อนได้ไหมครับน้ำท่วม น้ำท่วมครับมันก็เลยผมก็เลยปิดช้าไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่ากัน วิ่งครับเฮ้ยจะไหน เกาะถึงเฮ้ย sniper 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 ใครเข้าห้องท้องอะ sniper sniper วิ่งแล้ว ขึ้นมาตรงนี้ฮะ เกาะขึ้นมาฮะ แฟบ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 โอเค กระโดดผ่านท่อนี้ไหมฮะปึ๊บโอ้โหขนาดหนูมึงยังยิงมึงนี่โจรใจบาปซะเหลือเกิน จะบอกว่าเราเป็นโจรหรือ ในเรื่อง Mirror's Edge นะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งเป็นโจรปะวะอะไรอย่างงี้ตัวเราเป็นโจรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ใช่นะครับ อุ้ย headshot ตอนยิงต้องเงียบฮะอุ้ย ตอนยิงต้องเงียบนะไม่งั้นผม ไม่มีสมาธิยิงเฮ้ย Barrett ดูท่าชักครับนี่โอ้โห มาละ วิ่งแบบรัวๆ อุ้ยไปดิ ทำตามครับปึ๊บ อ่ะแล้วก็ตรงไปก่อนเลยนะครับ ได้ตรงไป12 นาฬิกานะเดินตรงไปสุดแล้วเลี้ยวขวา แน่ถูกด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้โหกระตุกกระตุกเมื่อกี้ผมเจอช็อตกระตุกไป2ช็อตครับ ปึ๊บตรงนี้อย่ากด shift เด็ดขาดนะไม่งั้นนี่ shift หายแน่นอน มาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วเอ้ยเอ้ยกดอี อ่ะ บ๊ายบาย ปิดละอ่ะไต่ขึ้นนี่ หันซ้ายครับกระโดด อ้าวไม่ถึง ทำไมไม่ถึงวะต้องถึงดิเนี่ยมือมันยังยื่นออกมาเลยอ่ะแต่ว่าถึง อ่ะขึ้นมาครับ ซ้ายครับ ไปท่อโอ้โห เจ็บ ริมฝั่งแม่น้ำถ้าตกไปนี่สภาพจะเป็นไงครับเนี่ยผมว่าคงจะหายไปแบบไร้ร่องรอย โอเค ครับซึ่งวันนี้ ตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับมีแข่ง League of Legends นะครับแข่งระดับอะไรไม่รู้เขา ระดับคัดปะน่าจะระดับคัดเลือกนะครับตอน2 ทุ่ม ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ ไม่ก็คลิปนี้อาจจะลงช้ากว่า ไม่แน่คลิปนี้อาจจะลงช้านะครับ ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยไต่ท่อขึ้นไปไต่ท่อขึ้นไปโจด บางคนก็ถามนะครับ เดี๋ยวขอพูดตรงนี้นิดนึงว่า Origin กับ Steam เนี่ย มันแตกต่างกันไหม จริงๆมันไม่แตกต่างกันตรงที่ซื้อขายเกมนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่า โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นทั่วไป หรือว่าเรื่องราคาของมันนะครับ ซึ่ง เห็นเว็บขายเกมออนไลน์ไหมฮะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะขายเกม พอขายเกมมาดังๆไม่ช่วงหนึ่งพอเริ่มไม่มีคนซื้อละก็จะลดราคาลงนะครับ สมมุติว่าผมขาย เกมอะไรก็ได้สักเกมหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนสร้างเกมอ่ะผมขายเกมมาริโออ่ะสมมุตินะว่ามันเพิ่งดังเนี่ย ก็ ตั้งไว้1,000พอ1,000เฮ้ยคนซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแต่ พอเริ่มแบบ เฮ้ยคนซื้อน้อยแล้วอ่ะจะลดราคาหรือไม่ลดอันนี้ก็อยู่ที่เรา นะครับบางเว็บ เนี่ยเขาลดให้ถึง2เท่านะครับ จากที่ว่า1,000เนี่ย1,000เหลือให้แค่250ถึง300นะครับ เหมือน Steam เนี่ย Ghost Recon เพิ่งลดไปนะครับ แต่ว่าคอมผมมีปัญหา ไม่ได้มีปัญหาดิต้องบอกว่าเข้า Steam ไม่ได้ มันให้ login รหัสอะไรไม่รู้ แล้วผมใส่ไปแล้วเว้ย แล้วมันไม่ติดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นะครับGhost Recon มันเหลือเท่าไหร่วะ เห็นเพื่อนบอกประมาณสัก3เหรียญได้นะ โอเค แล้วก็เจอตำรวจหัวตัว สเต็ป เฮ้ยเฮ้ย เก็บปืนเก็บปืนเฮ้ย โอ้โห ปัดโดนได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอุ้ย จะเล่น FPS กับกูใช่ไหมล่ะ เฮ้ย slow motion ก่อน จะเล่น FPS กับกูใช่ไหมล่ะ ได้ ผม ตอนนี้ผมจะไม่เล่นแนว melee แล้ว ผมจะเล่นแนว FPS แล้ว แนวทหารเนี่ย PB PB ตัวนี้เล่นอะไรวะ co-op นะไออะไรนะ Call of Duty อะไรเงี้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ มูมูมู เฮ้ย slow motion ไอ้สัสมันไม่ slow motion วะ โอเค หมดแล้วนะครับ ไม่ละ พอ จะตาย โอเค เราขึ้นมารถฝั่งนี้ฮะปีนขึ้นมา หันหลังครับ กระโดด เฮ้ยรีวิววัดเกี่ยวกูเลยแล้ว โอเค โอเค พอวิ่งไปปุ๊บ กระโดด spacebar กระโดดแล้วกด shift เลยนะครับ ปุ๊บ shift โอ้โห ยังเจ็บอยู่ ไม่เป็นไร นิดเดียวนะครับ เยี่ยม อ้าวไอ้หนูว่าไงเลย จบยังวะ อ้าว ให้กูเข้ามาทำอะไร อ๋อ คนลิฟต์ เย่ เย่เย่บะเดียว
Know something about Pope's murder, so
Nope.
okay? He used to be a pretty decent runner.
Fuck that. อ๋อ <laughs> ติดเลทติดเลทไม่เอาไม่ดี โอเคเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับว่า Origin ระหว่าง Origin กับ Steam เนี่ย ก็แล้วแต่ราคาแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นว่าเฮ้ยคนชอบอย่างนู้นอย่างนี้นะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับโอเคไป แม่งกูล่วง <laughs> มันล่วงเลยตรงนี้ว่าไม่หล่อเลยแม่งไม่ทันละผมถ่ายไปเกือบจะครึ่งนึง ไปเมื่อกี้ไมค์ดับนิดหน่อยนะครับต้องขอประทานโทษนิดนึง ไม่ดับหรือกูกดปิดไมค์ไว้เหี้ย แล้วตอนนี้เปิดไมค์อยู่ปะเนี่ยน่าจะเปิดมั้งโอเคเดี๋ยวค่อยเช็คแล้วกันนะครับวิ่งเสร็จก่อน นก มาแล้ว กระโดดนะครับตอนนี้เราอย่าไปขึ้นแบบมันนะไม่หล่อต้องขึ้นอย่างนี้นี่ นี่เท่กว่า โอ้ยยุงกัดโอ้ยยุงกัด <laughs> กูเสนอ มาแล้ว ไปแล้ว เอาเฮ้ยพลาดโอ้โหไม่หล่ออีกแล้วเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะเรา ไม่ได้เรื่องอ้าวกูพลาดอีกแล้วนะ นะครับ ลงแบบปกติธรรมดาครับไม่ต้องอะไรมาก นะครับ โอเคโอเค ทันปะวะ ทันด้วย แม่งโบกมือ พี่แกเขามายืนโบกมือบ๊ายบายทำไมก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ and on อะไรวะ ดู แล้วราคาอะไรเนี่ยรีเปิดแล้ว นะครับเรา จะมาดูเขาวิ่งครับ บักเป็นกูนี่ตาย <laughs> ตายชัวร์พี่น้องฮะ ทางไหนวะอ๋อทางนี้ทางนี้โอเค เห็นแล้วเอ้ยมันกระโดดถึงเหรอวะต้องควงสวิงกันนะ เฮ้ยมาแล้วเอ้ยถึงเย้ถึงเว้ย